เคยไหมครับ ความรู้สึกที่ว่าไฟในการทำงานที่มันเคยลุกโชนเนี่ย เอ๊ะทำไมตอนนี้มันค่อยๆ มอดดับลง จากคนที่เคยมี passion เต็มร้อย กลายเป็นแค่คนที่ทำงานให้มันจบๆ ไปวันๆ วันนี้เราจะมาคุยกันครับว่าจะทำยังไงดี ที่จะเปลี่ยนจากสภาวะ deadwood หรือว่าคนหมดไฟเนี่ย ให้กลับมาเป็นคนที่มีพลัง มี passion ในการทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตอีกครั้งหนึ่ง เอาละครับ นี่คือหัวข้อที่เราจะมาดูกันในวันนี้ เราจะเริ่มจากการสำรวจตัวเองกันก่อนเลย จากนั้นก็ไปดูสัญญาณเตือนต่างๆ แล้วก็ไปเรียนรู้ทักษะที่จำเป็นในการฟื้นฟูตัวเอง จนไปถึงวิธีที่จะจุดไฟในตัวเราให้กลับมาลุกโชนได้อีกครั้ง มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลยนะครับ เรามาทำความรู้จักคำว่า deadwood กันก่อนดีกว่า ว่ามันคืออะไรกันแน่ ซึ่งจริงๆ แล้วมันคือปรากฏการณ์ที่สะท้อนการหมดไฟของคนทำงานในยุคนี้ได้ชัดเจนมากๆ เลยครับ คุณเล้งสิริวัฒน์ ซี อี โอ ของ เอ็ม เอฟ ซี ซี เนี่ยพูดไว้ได้น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ เขาเปรียบเทียบว่าอาการของคนที่ติดโซเชียลมีเดียกับคนที่ติดยาเสพติดเนี่ยมันคืออาการเดียวกันเลย ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นเลยว่าพฤติกรรมที่เราทำกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ อาจจะเป็นตัวเร่งสำคัญเลยที่ทำให้ไฟในการทำงานของเรามันมอดลง แล้ว deadwood ที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆ มันคือสภาวะที่คนทำงานรู้สึกว่าตัวเองเฉื่อยชาลงไปเรื่อยๆ สมาธิก็สั้นลง จะให้คิดอะไรที่มันซับซ้อนก็ไม่ค่อยอยากจะคิด ซึ่งคุณเล้งมองว่ามันถูกเร่งให้เกิดเร็วขึ้นมาก จากการใช้โซเชียลมีเดียในชีวิตประจำวันของเรานี่เอง และผลกระทบในการทำงานล่ะครับ พอเราตกอยู่ในสภาวะ deadwood เนี่ย มันก็จะทำให้เราจับประเด็นสำคัญสำคัญไม่ได้ แก้ปัญหาได้แค่ผิวๆ ไม่ลงลึกถึงต้นตอของมันจริง ๆ แล้วสุดท้ายก็น่าเสียดายตรงที่เราไม่สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่มันมีความหมายให้เกิดขึ้นได้เลย เอาละครับ ทีนี้เราจะขยับจากคำว่า deadwood มาสู่คำที่เป็นทางการมากขึ้นที่วงการแพทย์เขายอมรับกัน นั่นก็คือคำว่า burnout syndrome หรือภาวะหมดไฟในการทำงานนั่นเองครับ ภาวะหมดไฟเนี่ยมันไม่ใช่แค่ความรู้สึกเหนื่อยล้าธรรมดานะครับ แต่องค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยเขารับรองเลยว่าเป็นภาวะที่เกิดจากความเครียดสะสมในที่ทำงานแบบเรื้อรัง ซึ่งมันส่งผลกระทบหนักๆทั้งกับร่างกายและจิตใจของเราเลย แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าเรากำลังเข้าสู่ภาวะนี้แล้วหรือยัง ลองเช็ค สาม สัญญาณหลักๆ นี้ดูนะครับ หนึ่ง. คือรู้สึกอ่อนล้าทางอารมณ์ตลอดเวลา แบบหมดแรง หมดพลัง สอง. คือเริ่มมีทัศนคติที่ไม่ดีต่องาน เริ่มมองอะไรในแง่ร้ายไปหมด และ สาม. ประสิทธิภาพการทำงานลดลงแบบเห็นได้ชัดเลย ไม่มีสมาธิทำงานได้ไม่ดีเหมือนเคย ถ้าใครเริ่มมีอาการเหล่านี้แล้วเนี่ย อาจจะเป็นสัญญาณเตือนแล้วนะครับ พอเรารู้ปัญหาแล้วก็ต้องมาดูวิธีแก้กันบ้าง ยาขนานแรกเลยที่สำคัญมากๆในการต่อสู้กับภาวะหมดไฟ ก็คือทักษะที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างคนนี่แหละครับ โดยเฉพาะเรื่อง Empathy และการฟังอย่างลึกซึ้ง คำว่า Empathy หรือการเอาใจเขามาใส่ใจเราเนี่ย จริง ๆ มันไม่ใช่แค่ความสงสารนะครับ แต่มันคือทักษะในการทำความเข้าใจคนอื่น ทั้งในระดับความคิดและอารมณ์เลย คือความสามารถที่จะมองโลกจากมุมของเขาจริง ๆ ซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆ ของการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และนี่คือจุดที่ทำให้ Empathy มันทรงพลังมาก ๆ ในการทำงานครับ คือเราไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยกับทุกคนเลยนะ แต่แค่เราเปิดใจรับฟังเพื่อที่จะเข้าใจว่าทำไมเขาถึงคิดแบบนั้น แค่นี้แหละครับ มันคือเครื่องมือชั้นยอดเลยในการลดความขัดแย้ง แล้วก็สร้างความร่วมมือ ทีนี้เครื่องมือที่จะช่วยสร้าง Empathy ได้ดีที่สุดเลย ก็คือการฟังอย่างลึกซึ้งหรือ deep listening ซึ่งมันต่างจากการฟังแบบทั่วไปที่เราคุ้นเคยกันมากเลยนะครับ การฟังทั่วไปเนี่ยเราฟังเพื่อรอจังหวะจะตอบโต้ แต่ deep listening คือการตั้งใจฟังเพื่อทำความเข้าใจอารมณ์ และความตั้งใจจริง ๆ ที่มันซ่อนอยู่ข้างหลังคำพูดของเขา แล้วจะฝึกทักษะนี้ยังไง เริ่มง่ายๆ จาก สี่ ขั้นตอนนี้เลยครับ แค่ลองวางมือถือลง ฟังโดยไม่ตัดสินอะไรไปก่อน รอให้เขาพูดให้จบจริง ๆ ไม่ขัดจังหวะ และก็ใช้คำถามเพื่อทำความเข้าใจเขาให้มากขึ้น แค่นี้ก็เป็นการเริ่มต้นที่สุดยอดแล้วครับ นอกจากการฟื้นฟูด้วยทักษะด้านความสัมพันธ์แล้วเนี่ย การปรับโครงสร้างการใช้ชีวิตก็สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าจะสร้าง work life balance เพื่อทวงพลังงานของเรากลับคืนมาได้อย่างไงบ้าง มีตัวเลขหนึ่งที่น่าตกใจมากเลยนะครับ จากองค์การอนามัยโลก เขาบอกว่าการทำงานเกิน ห้าสิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์เนี่ยมันเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดสมองแบบชัดเจนมากๆเลย นี่เป็นหลักฐานที่บอกเราตรงๆเลยว่า การทำงานหนักเกินไปมันส่งผลเสียต่อสุขภาพเราจริง ๆ วิธีสร้างสมดุลจริง ๆ ก็ไม่ได้ซับซ้อนเลยครับ แค่ต้องมีวินัยกับตัวเองมากๆ หนึ่ง คือกำหนดขอบเขตเวลาทำงานเวลาส่วนตัวให้ชัด สอง คือ จัดลำดับความสำคัญของงานให้เป็นโฟกัสแต่สิ่งที่สำคัญจริง ๆ สาม คือต้องกล้าที่จะปฏิเสธบ้าง และข้อสุดท้ายที่อาจจะสำคัญที่สุดเลย คือต้องจัดตารางเวลาให้กับการพักผ่อนอย่างจริงจัง มองว่ามันเป็นงานที่จำเป็นต้องทำเพื่อชาร์จแบตให้ตัวเอง มาถึงส่วนสุดท้ายแล้วครับ เราจะเอาแนวคิดทั้งหมดที่คุยกันมาเนี่ย มาประกอบร่างรวมกันให้เห็นภาพชัดๆ ว่าเราจะจุดไฟในตัวเราให้กลับมาลุกโชนอีกครั้งได้ยังไง จะเห็นว่าหัวใจสำคัญของการต่อสู้กับสภาวะ deadwood ก็คือการกลับมาใช้ชีวิตให้มันมีสติและตั้งใจมากขึ้นทำอะไรให้ช้าลง เพื่อจะได้มีเวลาคิดทบทวน ฟังคนอื่นอย่างเข้าอกเข้าใจเพื่อสร้างสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็จัดสมดุลชีวิตเพื่อฟื้นฟูพลังงานของเราให้กลับมาเต็มอีกครั้ง สิ่งสำคัญที่อยากจะย้ำเลยก็คือเป้าหมายของเราไม่ใช่การทำงานให้น้อยลง หรือการหนีปัญหานะครับ แต่คือการกลับมาควบคุมพลังงาน สมาธิและ passion ของตัวเองให้ได้ต่างหาก เพื่อที่เราจะสามารถเติบโตในหน้าที่การงานได้อย่างมีความสุขและยั่งยืนจริง ๆ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามนี้ไว้ให้เราได้กลับไปลองคิดกับตัวเองกันดูนะครับว่า ในเมื่อความเร็วความเร่งรีบ มันคือตัวการที่ทำให้ไฟของเราค่อยๆ มอดลง แล้วอะไรล่ะ คือสิ่งเดียวในชีวิตที่เราต้องกลับไปทำให้มันช้าลง เพื่อที่เราจะได้ค้นพบความสุขและความหมายที่แท้จริงอีกครั้ง